ตัวโตอ่ะ
เนี่ยอย่างงี้ไม่แสบใช่ไหม
ไม่ใช่
ต้องระวังตาไหม
ยายไหมน่ารัก
เบอร์เนาะ
ขอแบ๊วแบ๊วขอแบ๊วแบ๊ว
เดี๋ยววันหลังพ่อจะติดให้ใช้
ขอแบ๊วแบ๊ว
รถมาหรอก
แล้วไงอ่ะ
อ๋อไม่เอาไม่เอาชมปางอ่ะไม่เอาชมปางอ่ะ
หลังไปจมปังไม่แบ๊วละ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แม่เดี๋ยวนี้แบงค์ไม่เป็น
ไหนอ่ะทำไม่เป็นอ่ะ
อันนี้แบ๊ว
เดี๋ยวนี้แบ๊วไม่
แล้ว
ไม่เป็นละ
เป็นน่ะ
เนไม่เคยแบลเป็นนะ
เออ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดท่าให้
เออ
ไม่ได้มีแต่แบบไม่คือเนก็ไม่เนไม่ค่อยเนไม่เคย
ดิพี่พี่คิดท่าดิ เออเดี๋ยวไม่ค่อยแบ๊ว
เนเนเพิ่งมาแบลเป็นแค่ ช่วงเวลาหนึ่งเอง
ทำทำแก้มป่องป่องทำแก้มป่องป่อง
อ๋อโอเค
เออ
เออ เออ
เออก็แบ๊วเนี่ย
บอกให้ทำแก้มมาป่องทำคางมาป่องทำไม
พี่บอล เตะสีข้างเลย
เอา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 
อ่ะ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 
อ้าว
อย่าอมไม่ใช่ยากลืน
อยู่ไหน
เข้าไปแล้ว
เออ
ออกมาแล้วเมื่อกี้ดีนะถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยมันเป็นไหลลงหลอดลมแน่เลย
นี่คือนางเอก
นางเอกนางเอกจริง ที่เมื่อวานอะ
โอเค ดีอมแบบเนี้ย
เอ๋นางเอกฉัน
ออก ไม่ใช่ที่ออกมา
ช่วยให้หลอดลมดี
เมื่อวานอะไรนะฉาก
หลอดลมขยายใหญ่ตามยาเลยอะ
ฉากที่ออกมาจากปอใช่ไหมแล้วเดินออกมาตบ ตบยุงอะดังปุ๊บ
แปะอย่างเงี้ย ที่สวนรถไฟอะ
แต่พี่ว่า
หมดกัน
พี่ว่าต้องนอกจากตรวจเรื่องคอแล้วไม่ตรวจไข้เลือดออกบ้างนะ มีแต่ฉากโดนยุง
เออนี่แต่งตัวน่ารักเนาะ
เออ
อืมน่ารักมาก
จ้ะ
ลูกไม่ไม่ใช่คือไม่ตั้งอ่ะไม่ตั้งใจเลือกอ่ะ
เดี๋ยวเรามีแต่หน้านวล
วันไหนตั้งใจเลือกอ่ะไม่ได้ดีเลย
แสดงว่าอยู่ที่เพจละ
เป็นที่คนเป็นที่คน
เออเป็นที่คนแล้วล่ะมันไม่ใช่
เป็นที่คน
แบบ
แล้วล่ะ
เนทบอกพี่ว่าตอนเลือกไม่ได้ลืมตาด้วย หยิบเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่แบบเห็นเสื้ออย่างเงี้ยเอามาเลยกางเกงก็ไปหยิบมาเลย รองเท้าอ่ะ
เกิดดีมายังไม่ได้ซักแต่ไง
ตอนแรกตอนแรกพ่อจะไม่ให้ใส่แล้ว เอ้ยไม่ใช่ตอนแรกจะใส่เสื้อขาวเอ้ยตอนแรกพ่อจะ
พอไม่ใส่เลยเลย
พ่อจะไม่ให้ใส่อะไรมา
ใส่ ไอ้ตอนแรกนี่จะใส่รองเท้าขาว
อ๋อ
แต่พ่อก็เลยว่าโอ๊ย
อ๋อ
มันใส่บ่อยแล้วก็เลยใส่คู่นี้
ใช่
ไม่ใช่ว่าใส่บอยตัวมันพังไว้
อืม
แล้วไม่มี
ใส่คู่อื่นสลับมั่ง
แล้ว แล้วมันซื้อที่ญี่ปุ่นด้วยคงไปซื้อยากอะ
ไม่ยากหรอกเดี๋ยวนี้
บินไป เกา
เกาหลี
เกาหลี
ญี่ปุ่นไปตอนไหนวะ
เฮ้ยเธอจะได้ไปไปถ่ายแบบ
ก็ไปถ่ายแบบไง
ใส่แบบไง
ไง
อ๋อ
พี่บอลเป็นแฟนพันคลับอะไรเนี่ย
แน่ กำลังสิเบียดเขา
ไปไปอยู่ตรงนู้นเลย
พีท ตัวเองถ่ายรูปไม่ชัดแล้วชนแขนคนอื่นด้วยอ่ะนิสัย
เขาเรียกว่าสกัดดาวรุ่ง
เออ นิสัย
กลัวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนชัดกว่า
เสื้อคล้ายกันเลยนี่
เออ สะกิดตลอดเลยอ่ะ
พี่พีเสื้อคล้ายกันเลยนี่
เสื้อ
เมื่อ
เหมือน
เหมือนกัน
เช้า
ก็มีเบอร์เจ็ดเจ็ด
เถอะ
เหมือนกันก็มี
เหมือนกันไง
พี่เฟิร์นเหรอ
แล้วเมื่อเช้าใส่ตัวนี้ไหม
ไม่ได้ใส่
เมื่อเช้าใส่ตัว
ไม่ใช
ใส่ตัว
นี้
่
นี้
อุ้ยตอนแรกว่าจะกลับไปเปลี่ยนเป็นตัวนี้บ้างแล้วนะตอนกลับ
ซักแล้วเหรอ
ใครให้อ่ะใครให้นี่แหละ
ซักแล้ว น่าใครให้
พี่เฟิร์นเปล่า
มี
เฟิร์น
พี่เฟิร์น
สองตัวได้
เฟิร์น
พี่เฟิร์นให้เหรอ
ใช่ไหม
สองตัวได้สองตัวอีกหนึ่งสีเขียว
สีเขียวพี่แหม่ม
สีเขียวของพี่แหม่ม
พี่แหม่ม
ตอนนี้ของใครไม่รู้
พี่เฟิร์นของเฟิร์นอะดิ
เฟิร์นเฟิร์น
เอ๋
อืม จังหวะ
แต่สวยดีไม่ได้
จังหวะที่เก็บ
โอ้ยทำไมกล้องฉันไม่โฟกัส
ชอบเสื้อสีอย่างเงี้ย
พี่แหม่ม
นะ
มันไม่
บอกว่า
น่า
ดำ
พี่แหม่มบอกของพี่แหม่มยังไม่ได้ซักไง
รัก เออใช่
นี่ก็ไม่ซัก
ใครใส่ก็น่ารักตอนที่ใส่ก็น่ารัก
กลับเถอะ
แล้วทำไมไม่ทำมาเผื่อ